那说到最近呢，就是冬天嘛。那这一次呢，来到我们的这个现场直播，欢迎大家就是在收。我们问他们，就是然后你们两人在圣诞节的时候呢，会不会有特别就兴奋的？如果是天气凉的时候，在泰国天气凉，他就特别的兴奋。那 Chris 有说到，那最近因为最近这一年，他说一般上在圣诞节的时候，他也是特别兴奋，主要是因为他是基督徒，所以他就会可能会找一些亲戚朋友啦，收一些礼物之类的，
เลิกไหม เลิกเล่นไหม ไหนดูซิ
สนุกแหละ
所以很开心。
สนุกแหละ
对。
เคยแต่งตัว
เอาไปชุดชั้นในได้นี่อ่ะ
ฮะ
โบ
อ๋อโบเป็นโบเป็นโบ
เป็นโบ
เป็นบอ
โบมันผูกตรงคอก็ได้
อ้าวหมวกเป็นอะไรได้บ้าง
โชว์นิดนึงหน่อยดิ
1 2 3
นี่ไง
ไอ้
ไฮ สวนลุมไม่ได้มี
ไม่
นะครับ
ผมอยากได้อยู่อย่างเดียวตอนเนี้ย
นั่นก็คือ
รถ
ใช่เราก็จะเห็นโอ้ยช่วงนี้น่าจะอินเรื่องบ้านอยู่แหละ
เกลียด
ใช่
อยู่ด้วยกันหรือเปล่าครับ
คือ ขอความใหญ่
อ๋อครับ
ใช่ถ้า
บ้าน
จะ
ใช่แหละ บ้านสิ
ต้องเป็นบ้านนั่นแหละ
ไม่นึกว่าหมายถึงรถอะไรอย่างงี้
ด้วยนะคริสดูแลสุขภาพด้วยแล้วก็
แต่
ประมาณนี้
ไม่กินผัก
其实可能好像是超出4 年了，
ไม่ต้องบอก
โอเค
对。
เท่านั้นครับ
ได้
那说到呢，今天呢非常非常特别的这个优惠，就是我们
เดี๋ยวผมเสียทรง original ครับผม
原味
จ้า ได้หลอดมาค่ะได้หลอดมาเท่าไหร่ดูหลังด้วยค่ะได้เลือดเลยไม่ดีเข้าใจไหม
สลับครับ
ใครนั่ง
就是我们可能太久没有机会玩游戏了，他们就很累。好。
เป็นไม่ตรงอ่ะ มันอยู่ข้างหลัง
สิ่งอ๋อโอเค
สิงโตก็ช่วยน้องชายนะเขาบอกสิงโตช่วย
ถ้าคุณโสติง
สิงโต
คุณโสติงรสอะไรดี
original เหมือนเดิมครับ
จ้า
สิงโตครับ
เป็นค่ะ
คุณโสติงเหมือนคุณเป็นนักข่าวคนหนึ่งอะนะโสติงรายงานนะ
คุณโสติง ค่ะของพี่เว็บรสอะไรจ้าเย่
ชุบเดียว
我们会打乒乓球，那打到对方呢，就要用这个夹上这个乒乓球，那就
นี่ผมเด้งพื้นแล้วพี่ตีต่อ
ว้าย
胜利了。好，两位
โอเค
สองคนเล่น
อ้าว ฉันแน่
ให้เลยครับ
อะไร อ๋อโอเค
อ๋อ